ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สัปดาห์ที่แล้วเองราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นประมาณสัก6 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะคะ หรือว่าถ้าราคาในประเทศเองก็เพิ่มขึ้นประมาณ 150 บาทต่อบาททองคำนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามองว่าโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อของราคาทองคำ ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าก็น่าจะยังอยู่ในกรอบ โดยที่กรอบในสัปดาห์นี้ถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศจะอยู่ที่ 1,630 เหรียญ แล้วก็ทองต่างประเทศจะอยู่ที่ 1,710 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ
อืม
23,800 จนถึง 25,000 บาทต่อบาททองคำ จะเห็นว่ากรอบจะค่อนข้างใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับใช่
โดยที่ปัจจัยที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็หลังจากวันจันทร์เองราคาทองคำเองก็ขึ้นไปแตะใกล้ๆ 1,700 เหรียญหรือใกล้ๆประมาณ 25,000 นะคะ เนื่องจากประธานเฟดเองได้ให้มุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐว่ายังไม่สามารถเข้าสู่ปกติได้ เลยทำให้หลังจากที่มีการแถลงออกมาเลยทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นสูง แต่ว่าในช่วงต่อมาเนี่ยราคาน้ำมันเองก็ได้มีการปรับตัวลดลงมาในสัปดาห์ที่แล้วเกือบ 4% ได้ แต่ที่น่าสังเกตคือตัวทองคำเองปรับลดแค่ 1% เท่านั้น
ครับ
อันนี้ก็ยังยืนยันว่า ทุกครั้งที่มีการปรับตัวลดลง ราคาทองคำเองก็ยังมีแรงเข้ามาซื้ออย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่าง SPDR เองก็ซื้อขึ้นมาเกือบๆประมาณ 4 ตันได้ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราเชื่อว่าในสัปดาห์นี้การที่ราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นยังมีอยู่ค่ะ
ครับถ้าดูแล้วอย่างที่เมื่อสักครู่ทางคุณเบนได้บอกไปว่าภาพรวมของกระแสเงินทุนทั่วโลกสัปดาห์นี้เนื่องจากวันหยุดทำการกันเยอะเนี่ยนะฮะจะมีผลยังไงกับบรรยากาศของการซื้อขายทองคำสัปดาห์นี้เหมือนกันหรือเปล่าฮะ
ค่ะเรามองว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนักลงทุนทั่วไปเนี่ยก็ยังเชื่อถือในตัวสินทรัพย์ตัวนี้คือตัวทองคำเองนะคะ แล้วก็อย่างในสัปดาห์นี้ยังมีข่าวตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยหนุนการปรับตัวขึ้นของค่าเงินยูโร นั่นก็คือการที่รัฐมนตรีการคลังกระทรวงยูโรได้มีการ ขยายวงเงินกองทุนช่วยเหลือสำหรับภูมิภาครวมเป็นประมาณ 8 แสนล้านยูโร ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้น แล้วก็นักลงทุนต่างๆ หรือนักเก็งกำไรต่างๆ ก็น่าจะหันเข้ามาลงทุนในตัวทองคำเพิ่มมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับแต่ดูกรอบแล้วทองสัปดาห์นี้ก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในระดับใกล้ๆกับเมื่อสัปดาห์ก่อนไม่น่ามีปัจจัยที่ทำให้อะไรมันเปลี่ยนแปลงตื่นเต้นไปมากนักนะครับ
ใช่ค่ะ ในสัปดาห์นี้เองก็น่าจะยังอยู่ในกรอบอยู่ค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณมนต์ครับนั่นเป็นภาพรวมของทิศทางทั้งตลาดทุนตลาดทองคำไปแล้วอย่างที่บอกไปนะครับสัปดาห์นี้เรื่องของวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีมีหลายเรื่อง
ค่ะขอบคุณค่ะ